เอาล่ะ สวัสดีเหล่าคนที่อยากเป็นสัตว์เลี้ยง ทุกๆท่านกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราผมกลับเข้ามากับเกม Pet Story กันอีกแล้วนะ คือผมอยากจะบอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมแนว story ที่คนกดไลค์ค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมนะ คือมันมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือมันเยอะนะฮะ มันเยอะมาก คือเรียกได้ว่าเป็นเกมแนว story ที่สุดยอดมากนะครับผมนะ แล้วมันก็เป็นเกมที่ผมนั้นชอบมากๆด้วยเหมือนกันนะ ก็เหมือนเดิมนะผมนะ จากสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อ <laughs> ผมก็มันก็มีอัปเดตใหม่นะผมนะ เกี่ยวกับอีอะไรนะไอ้ที่มันเพิ่ม hard mode เข้ามานะผมนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอีกในอีกสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีอัปเดตเกี่ยวกับคริสต์มาส ซึ่งตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูกันนะผมนะว่าจะเป็นยังไง โอเค ไม่ต้องพูดมากไปกันเลยนะคุณผู้ชมครับ นี่ นี่ Pet Story Oh my god นี่ครับ และอัปเดตครั้งล่าสุด คริสต์มาสอัปเดต เอานาวครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มี shop update นะ อันนี้น่า น่า น่าจะเป็นอัปเดตเก่า แต่อันนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะ Santa Hat นะผมนะ เราสามารถ เอ่อ เอาหมวกของซานต้าจากกล่องได้ครับผมนะ เอ่อ อันนี้คืออะไร ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เอา เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเองแล้วกันนะผมนะ นี่ ว้าว แป๊บหนึ่งขอปรับ โอเค ปรับกราฟิกหกอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ว้าว สุดยอดไปเลย และนี่ก็คือ เอ่อ แลมโบนะครับ ซึ่งคือ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดู คือตอนเนี้ยคือ คือผมแบบว่าแบบปลดล็อกทุก skin แล้วเว้ยคุณผู้ชม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี skin ใหม่หรือเปล่า แน่ๆ เดี๋ยวผมให้ ให้ ให้ ให้ดูทีละ skin เลย เนี่ย นี่ก็จะมีโอริโอ ชิหัวหัว วอป สไลเซอร์ พิเจียน เฮ้ย ตะกี้ตัวอะไรวะ เนี่ย ไอ้ภาพนี้คือตัวอะไรวะ ดูไม่ทันนะผม ช่างมันแล้วกัน มีทวิตตี้ ลานายอกกี้ ฮอทดอก โอ้ย เพลงดังไปว่ะ แป๊บนึงลดเสียง ปรับเสียง <laughs> ปิดเสียงก่อน เนี่ยผมนะ ผมนั้นปลดล็อกครบทุก skin สำหรับอัปเดตที่แล้วแล้วเว้ย ซึ่งมันจะมี ซึ่ง ซึ่งอันนี้เขาได้ทำการอัปเดตใหม่ มาดูกันดีกว่าเขาเพิ่มตัวอะไรเข้ามา โอ้ นี่ นี่ตัวใหม่ครับ เพิ่มเบนนี่เข้ามา ห้าร้อยครับ สโนวี่อันนี้เจ็ดร้อย ว้าว แต่ดูตัวนี้ดูแล้วค่อนข้างน่ากลัวแปลกๆนะ กระดุมมันเป็นตา คือมันมีตาเป็นกระดุมอะ <laughs> ไอตัว ไอตัวนี้ว่าน่ากลัวพอสมควร อันนี้อะไรเนี่ย รูดอฟครับ เราจะต้องทำการชนะคริสต์มาส ending มันมีฉากจบคริสต์มาสด้วย โอ้ my god ตัวนี้เป็นโพโลนะครับ เราผมจะต้องทำการ เอ่อ ชนะ Christmas Ending โดยการที่เล่นเป็น Hard Mode ว้าว โอ้โห ก็คือเขาเพิ่มฉากจบเข้ามาใหม่นะผมนะ เป็นฉากจบคริสต์มาส ซึ่งถ้าเราผ่านแบบปกติเราก็จะปลดล็อกตัวนี้ แต่ว่าถ้าเราผ่านแบบ Hard Mode เราก็จะปลดล็อกตัวนี้ โอ้ คุณผู้ชมรู้อะไรไหมครับ คือผมจะไม่เล่นแบบธรรมดาเว้ย เพราะว่าอะไรไหม ผมอะเก่งอยู่แล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าผมเนี่ยโคตรเก่งเลย นี่ครับ ผมเนี่ยโคตรเก่งมากเลยเว้ยคุณผู้ชม ไปครับ เราจะไปเล่น Christmas Ending ในแบบ Hard Mode กันนี่แหละคุณผู้ชมนะ อุ้ย อันนี้เรา อ๋อ อันนี้เป็นหมวกฟรีครับคุณผู้ชมครับ ไม่หมวกฟรี ว้าว น่ารักจังเลย นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปกันดีกว่า ซึ่งเขาเขาจะคือผมยังไม่รู้เลยนะว่า Christmas Ending มันเอายังไงเนี่ย แต่เอาเป็นว่าเราก็จะไปเอาอยู่ดีนะคุณผู้ชมครับ คือผมจะเล่นเป็น Hard Mode นี่แหละนะ มันจะได้แบบว่าเล่นแบบทีเดียวจบเลยนะคุณผู้ชมครับนะ แต่ว่าคือไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราเล่นเป็นโหมดธรรมดาก็ได้ แต่คือความจริงคือคือผมอยากจะจะอยากเล่นเป็น คือผมอยากจะเล่น Hard Mode ให้มันจบไปเลยทีเดียวไง แบบมันจะได้แบบไม่ต้องมาอัด Hard Mode อีกคลิปหนึ่งนะ มันจะเสียเวลานะครับผมนะ เนี่ยคนอื่นเขามี skin นี้แสดงว่าเขาปลดล็อก Christmas Ending มาก่อนหน้านี้แล้วเหรอ Christmas Ending เขามันเอายังไงวะอยากรู้มากเลย โอเคครับ ช่างมันก่อนแล้วกัน นี่ waiting for players to load นะครับคุณผู้ชม Christmas Ending มันเอาอย่างไรวะอยากรู้มากแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตรงนี้ก็ปิดเสียงด้วยตรงนี้เสียงมันจะดังมากปิดเสียงก่อนโอ้นี่ครับ ตรงนี้เขาก็มีของตกแต่งเพิ่มมากขึ้นนี่ ว้าว สุดยอดไปเลย นี่มีของตกแต่งแบบคริสต์มาสนะครับคุณผู้ชมแม่สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โห hard mode มาอีกแล้ว โอเคครับ แน่นอนนะผมนะ hard mode มันก็จะจะยากเหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เสียงเปิดได้ละ ฉันชื่อว่าคาเนล่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บกระดูกนะครับผมนะ เพื่อเดี๋ยวจะไปปลดล็อกตัวละครใหม่ด้วยแล้วทำไมมัน lag อะไรขนาดนี้นะฮะ เออโอเคครับ ระหว่างนี้เราก็อาจจะสำรวจ แมพ ไปด้วยครับผมนะ ซึ่งคือความจริงคือผมอยากจะบอกนะว่าเกมเนี่ยคือมันมีบั๊กบางอย่างนะผมนะ คือถ้าเกิดว่าเราผมทำการเก็บกระดูกพวกเนี้ยเร็วเกินไปเว้ย กระดูกตรงเนี้ยมันจะไม่นับนะฮะ คือตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบเพื่อไปเก็บตังค์เพื่อที่จะปลดล็อกทุก skin เนี่ย คือผมค้นพบบั๊กจริงๆ นี่เห็นไหม ตอนแรกผมมีกระดูกเจ็ดสิบสอง แต่อันเนี้ยตรงนี้มันมีสามผมเก็บสาม แต่ผมได้แค่เจ็ดสิบสี่เห็นป่ะ อันนี้แหละเป็นบั๊กนะคุณผู้ชม คือถ้าเกิดเราเก็บเร็วเกินไปเนี่ย เราก็จะนะ <laughs> มันก็จะไม่นับนะคุณผู้ชม มันก็เป็นบั๊กที่สุดยอดมากนะผมขอลดกราฟิกนิดนึงแล้วกันนะครับ มันมันแหลกมาก เอาสามแล้วกันเนาะ โอเค คือไม่รู้เหมือนกันนะผมนะว่าแหลกอะไร แต่รู้สึกว่ามันเป็นเพราะของตกแต่งพวกนี้หรือเปล่าก็เลยทำให้แหลกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมผมจะต้องเก็บกระดูกให้ได้พันสองนะ ผมจะสามารถปลดล็อกส skin ใหม่ทั้งสอง skin ได้ครับผมนะ เพราะว่าอันนึงมันก็ห้าร้อยอันนึงมันก็เจ็ดร้อยไงหนึ่งนะ อาหารมันน่าจะมีมากกว่านี้นะ ไอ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 ตรงไอตรงนั้นเนี่ย เออผมผมไอตรงนี้บอกเอาไอตรงเดี๋ยวไอไอไอตรงนี้ผมเอาไปแล้วเหรอ เออลืมขอโทษทีครับแหมผมน่าจะเป็นอัลไซเมอร์มั้งเนี่ยอย่างนี้ คือผมคือนั่นแหละคือผมจะเล่นแบบ hard mode ไปเลยครับผมนะ ผมจะไม่เล่นแบบ normal mode นะผมนะเสียเวลานะครับเล่น hard mode ทีเดียวจบเลยนะผมนะเพราะว่าเราเนี่ยเก่งแล้วคุณผู้ชมเชื่อผม เก่งจริงผมไม่รู้ เดี๋ยวแต่เอาเป็นว่าคือถ้าบอกว่าผมผมเล่นแล้ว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 ผมผ่านไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะคุณผู้ชม คืออันนี้คือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมนะเกี่ยวเกี่ยวกับ Christmas Ending เนี่ยคือผมยังไม่เคยคือผมยังไม่ได้ไปดู YouTube มันยังไม่ได้ไป spoil ตัวเองเลยสักขนาดนั้นเลยนะคุณผู้ชมคือไม่แน่ใจว่าวิธีการที่เราจะได้เราทำยังไงนะโอเคครับเอาเป็นว่าเราตอนนี้เราก็รอให้เนื้อเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆก่อนละกันนะผมก็จะทำการเอ่อมาอยู่ในรถตรงนี้นะโอเคโอเคผมจะทำการขอข้ามเนื้อเรื่องตรงนี้ไปแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียเวลาเพราะไอ้ตรงเนี้ยคือมันคือมันไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมมันก็แค่แนะนำสัตว์เลี้ยงเฉยๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะโอเคมาคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะต้องทำการขึ้นรถบัสแกนนี่แล้วผมนะเย่ไปกันเลยไปกันเลยเนี่ยผมนะคือเนี่ยสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะผมนะยกเว้นคาเนล่าเขาใส่หมวกกันทั้งหมดเลยผมเนี่ยก็เดี๋ยวไปอันนี้สุดยอดมากความจริงคือเกมเนี้ยมันความจริงคือเกมเนี้ยคือมันมีฝั่งโอ้ what โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข้อความใหม่โอ้ฉันฉันคิดว่าฉันฉันควรที่จะไปที่ร้านขายของสักหน่อยนะเนี่ยพวกเราควรที่จะไปวันนี้เลยหรือว่าจะออกหรือว่าจะออกไปพรุ่งนี้เอ่อไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนโนบเอา Christmas ending Christmas ending โอเคโอ้ my god คุณผู้ชมมันมีตัวเลือกอย่างนี้เหรอวะสรุปก็คือเราไปคือถ้าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนโอ้เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนคุณผู้ชมเรามาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วตามฉันมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเก็บกระดูกก่อนสัตว์สัตว์สัตว์เลี้ยงนะเข้าเข้าที่นี่ได้นะโอเคจ้ะแต่เดี๋ยวก่อนว่าผมขอเก็บกระดูกก่อนผมจะไม่พลาดกระดูกแม้แต่สักอันเดียวเว้ยคุณผู้ชมนะโอ้ไม่นะดูมันว่าพวกเขาเนี่ยเอ่อของใกล้หมดแล้วพวกพวกพวกเราหวังหวังหวังว่าพวกพวกพวกเราคงจะพอมีอาหารพอที่ที่ที่จะสำหรับในเดือนนี้นะยินดีต้อนรับสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับว้าวแคชเชียร์ครับว้าวนี่ฉากจบใหม่ว่าตื่นเต้นเออตื่นเต้นเอ่อขอให้ดูทำตัวเป็นฉลาดฉลาดหน่อยนะอะไรประมาณนั้นเหรอ ฉันต้องการให้นายไปช่วยเอ่อเอาของน่ะ เดี๋ยวฉันจะไป ตรงแผนกผักและผลไม้ ช่วยแกรนนี่ไปเอาเอ่อของอื่นๆที่ฉันต้องการด้วยนะจ๊ะ โอเค แล้ววันนี้ผมก็เก็บกระดูกไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ได้ได้แกนี่แล้วใช่ไหมเอาล่ะทีทีทีนี้เราก็ไปเอาของเถอะอ๋อตรงนี้เหรอ Grab ไม่ใช่หมดเลยนี่ Grab Grab ครับคุณผู้ชมครับ Grab Food นะ นี่ตรงไหนตรงไหนมี Grab นี่กู Grab หมด Grab Grab ครับคุณผู้ชมครับ แล้วเพลงสุดยอดมากเลยครับ Grab ครับคุณผู้ชมกูขอขึ้นไปเก็บกระดูกหน่อยดิเอ้ย ไหนๆตรงไหนตรงไหนดิ Grab ครับคุณผู้ชมแบบโอ้โหนี่มันจะปล้นทางร้านเลยเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหนี่มันปล้นทางร้านแล้วครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยวคือมันซื้อของเยอะขนาดนี้แล้วเหรอ เนี่ยหมดละ ไม่เก่งจริงเลย ดีมากฉันคิดว่าพวกพวกเราน่าจะได้ ของครบแล้วนะ คือมันคือมันครบ หรือว่ามันเยอะเกินไปเฮ้ยตัวใหม่ว่ะคุณผู้ชม พี่เฮ้ยนาย ตรงไหนวะ เอ้ยใครน่ะเดี๋ยวกูยังเก็บกระดูกไม่ครบเลยอ่ะทำไมในเรื่องไปเร็วจังขอเก็บกระดูกให้ครบก่อนดิ กระดูกมันก็เก็บยากแล้วเกินไม่มาอยู่ตรงชั้นเชลฟ์อะ ชั้นอยู่ตรงนี้อยู่ที่เอ่อตรงบูธขายของโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปนะเดี๋ยวกูขอเก็บนี้ก่อน โอเคตรงนี้ใช่ไหม เออเธอเป็นใครน่ะอ๋อตัวนี้เหรอโอเคโอเค ฉันชื่อว่ารูดอฟ ว้าว ฉันเป็นหนึ่งในเรนเดียร์ของซานต้าเพราะเราต้องการความช่วยเหลือน่ะ มันมี polar bear ตัวหนึ่งอะนะชื่อว่าโปโล ได้ทำการไปจัดการเอ่อไปพังโรงงานของซานต้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าพวกพวกพวกเราไม่ทำอะไรสักอย่างแล้วก็เขาเนี่ยจะจะต้องทำลายคริสต์มาสสำหรับทุกคนแน่ๆโอ้ไม่นะนั่นแย่แล้วพวกพวกเราจะต้องช่วยเธอปกปกป้องคริสต์มาสเอง อ่าโอเคดีมากเพราะเราต้องการคนจำนวนที่เรา มีได้ เอาล่ะไปขึ้นไปบนอันนี้เลยดีกว่า ว้าวคุณผู้ชมครับว้าวว้าวเพลินแท่นอะไม่อันอันนี้คือเริ่มไม่ใช่แล้วคุณผู้ชม <laughs> อันอันนี้มันก็เกินไปนะ เอาล่ะไปช่วยเหลือคริสต์มาสกันดีกว่าแล้วทำไมคนมันเหลือแค่นี้วะเนี่ยเหลือสี่คนถ้วน ว้าวคุณผู้นี่เรามาถึงแล้วผมนะคือถ้าเป็นฉากฉากจบปกติก็จะแบบขึ้นรถ ยินยินดีต้อนรับสู่ทางทางเหนือนะตามมาทางนี้โอเค นี่คือ เวิร์กช็อปของซานต้านะผมนะโอ้เดี๋ยวทำไมมันมีกระดูกเยอะจังเลยอ่ะ อย่าเพิ่งนะ นี่มันดูอันตรายนะเนี่ยอย่าบอกนะมันหลอกเรามาฆ่าเนี่ย แต่ว่าฉันรู้นะแต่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 ว่านี่อันอันอันนี้คือมันเป็นแค่ทางเดียวนะพวกเราจะต้องข้ามแม่น้ำไปครับ ตอนนี้ยังไม่มีจุดอะไรที่เราต้องไฟอะไรกับตัวอะไรครับผมนะ ก็น่าจะยังพอโอเคอยู่อ๋อคือมันเอาแล้วคือเราต้องรอเหรออ๋อโอเคโอเคเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งนะมาอย่าเพิ่ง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 งูงูเป็นไงผมรอดได้เว้ยอ๋อคือถ้าเราตกเราเราต้องไปเริ่มใหม่ตรงนั้นเลยโอเคครับไม่ต้องห่วงผมเนี่ยเทพปลากลัวเว้ยคุณผู้ชมผมเนี่ยโคตรเก่งเนี่ยถึงแล้วเดี๋ยวถึงเป็นคนแรกเลยคุณผู้ชมเพราะผมมันเก่งเกินเนี่ยถึงแล้วเพื่อนเราถึงแล้วเนี่ยเราเก่งป่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีจุดที่ต้องต่อสู้กับตัวอะไรครับผมนะอันนี้หมวกอะไรวะเนี่ยนี่แหละที่นี่แหละคือร้านของซานต้าว้าวมันสวยงามมากเลยดูเหมือนว่ามันมีใครที่คิดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเนี่ยอันนี้น่าจะหมายถึงโพลาเบร์ใช่ไหมที่มันเดินลัดเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ไปทำร้ายของเคาะประตูมาถึงเวลาที่เราจะ confront confront นี่แปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจเคาะครับเคาะแล้วเคาะเคาะเคาะยังไงใครมารบกวนฉันโอ้สวัสดีครับคุณโปโลฮะแกเหรอเจ้าเรนเดียร์ฉันคิดว่าพวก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 เราจบกันแล้วนะมันจะไม่มีคริสต์มาสอีกต่อไปฉันจะเก็บของขวัญเอาไว้แม้แต่ชิ้นเดียวแล้วแล้วแล้วตอนนี้ก็ถูกไล่ออกแล้ว <laughs> อยากตายเลยคุณมาเล่นอะไรแบบนี้แกทำลายทำลายคริสต์มาสไม่ได้หรอกนะแล้วแล้วก็จะทำแล้วเพื่อจะหยุดฉันเลยฮะแกมีโอกาสของแกนะอาลาโปโลกำกำลังจะครัชนายโอ้โหว้าวโอ้โหโจมตีแรงเดี๋ยวแล้วเองมึงไม่ช่วยอะไรกันเลยเดี๋ยวคือมันมีคริสต์มาส ending คือมันมีแค่นี้ไงก็คือเรามาตรงนี้แล้วก็ต่อสู้กับ polar bear แค่นี้เองเหรอแล้วก็จบแล้วสรุปก็คือเป็นบอสตัวใหม่นะผมนะมือมีการหันแบบนี้โอ้ไม่น่ารอดแล้วอย่างนี้น้องรอดเดี๋ยวเพื่อนไปหลบตรงนั้นรอดเหรอวะโอเคไม่รอดโหยากกว่าที่คิดนะเนี่ยคือเมื่อกี้มันแบบคือมันคือจู่ๆมันก็เหวี่ยงมาใส่ผมอะไม่ไม่ขอไม่ทุกคนผมว่ามันน่าจะตายว่ะ นะครับ คือผมโดน damage คูณสองนี่ไง เอามันสลบแล้วครับ ไม่ใช่นี่หว่า มันมันกำลังใช้ท่าโจมตีมันอยู่ ไม่นะ อาหารผมหมดแล้วผมนะ ผมคิดว่าถ้าผมโดนแค่ช็อตเดียวเนี่ย ผมน่าจะตายเลย ผมต้องระวังนิดหนึ่ง คือนี้มันเล่น hard mode ไงก็อาจจะยากนิดหน่อย คือถ้าเกิดว่าผมสู้กับ boss fight ตรงตรงนี้แล้วมันจบแล้วก็คือมันมันมีแค่นี้จริงๆครับ ก็คือเล่น boss fight ตรงนี้เสร็จปุ๊บจบปั๊บ นะ ยอดมาก อันนี้ถือว่าง่ายนะผมนะ ถ้าถ้าเทียบกับท่าแรก เอ้ยนี่เนี่ยมันมือแล้วมันมือแล้วมันมือแล้ว กัดคอนี่มันไงกัดคอ แย่ไม่มีทางที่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 จะช่วยคริสต์มาสได้หรอกเนี่ยเนี่ยผมเกลียดท่านี้มากเลยมันจะแบบ คือมันจะชอบแบบเปลี่ยนทิศทางกระทันหันนะแล้วมันก็แบบเหวี่ยงมาทางผมพอดีอ่ะ สรุปก็คือท่านี้ครับอยู่เฉยๆครับคุณผู้ชมคืออย่าขยับมากไม่งั้นไม่งั้นเราจะมีโอกาสตาย ผมรู้ละ ต่อไปมันจะอันนั่นใช่ไหมไอ้นี่ไงเหมือนเดิมครับผมนะ เออกูขึ้นมาก่อน โอเค ไม่น่ายากครับผมนะ ถ้าเกิดเราจับจุดได้ ผมคิดว่าบางทีผมอาจจะน่าจะสามารถผ่านได้นะผมนะ เดี๋ยวไอ้สองคนนั้นมัน <laughs> ไอ้สองคนนั้นมันโดนน้ำท่วมแต่มันไม่เป็นไรเนี่ยมัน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 ไม่เป็นไรเลย โอ้โหความ make sense ครับเกมนี้สุดยอดมาก ท่าต่อไปเป็นท่าปล่อยหิมะนะผมนะ มันก็มีอยู่แค่สามท่าตรงนี้แหละ แต่มันอาจจะเร็วขึ้น ผมคิดว่ามันน่าจะเร็วขึ้นเรื่อยๆมั้ง มัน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 น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆครับผมนะ คือผมไม่รู้นะว่าว่าถ้าเราผ่าน hard mode แบบผ่านไป hard mode แล้วเนี่ย คือเราจะปลดล็อกทั้งสอง skin เลยหรือเปล่าแบบทั้งทั้งตัวเลนเอ่อตัวโรดอฟอะไรสักอย่างหรือว่าตัวกับตัวโพล่าเนี่ยตะกี้อ่านไม่ทันนะปะโถมันประมาณเหมือนตะกี้มันพูดประมาณว่ามันจะไม่มีใครได้ของขวัญอะไรทางนั้นนะผมนะแต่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 ผม อ่าอ่าน ผ่านๆนะตะกี้ผมอ่านไม่ค่อยทันจริงๆ แล้วตะกี้ผมเกือบตายนั่นน่ะ ฉันเกลียดท่านี้เหลือเกิน มาแล้วก็ตรงนี้ รีบขึ้นไปอยู่ก่อนนะครับรีบขึ้นไปก่อนเร็วเข้า ผมคิดว่ามันต้องเร็วขึ้นแน่ๆนั่นไงมันเร็วขึ้นจริงๆด้วยครับผมนะ คือคือคือตอนแรกมันจะมี cooldown นิดหน่อยครับผมแต่นี่มันเร็วขึ้นซึ่งก็โอเค โอ้กระจอกนี่บอส easy นะคุณผู้ชมเนี่ยท่าสุดท้ายละผมคิดว่าเราน่าจะชนะแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ใช่แต่ว่ามันจะมีอะไรที่เราจะต้องต่อสู้กับมันต่อแล้วกูตายอะไรอย่างงี้โอ้โหกูตายละ เพื่อ polar bear ทำทำอะไรแบบแบบนี้ได้ด้วยแล้วเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> โอ้แค่นี้เองเหรอจบแล้วเนี่ยคุณผู้ชม easy game อ่า ทำไมแกถึงหยาบคายจริงๆเลย แม่ช่วยด้วย เอ้า แล้วมันก็ วัด เฮ้ย โคตรงง ปลดล็อกโปโลนะผมนะ Polar Bear Heart แต่ว่าเราไม่ได้ปลดล็อกไอ้ตัวเรนเดียร์เหรอ โอ้นี่ซานต้ามาแล้วครับ ในที่สุดนะ พวกเราก็ได้สามารถกลับมาที่เวิร์กช็อปได้อีกครั้งหนึ่ง ซานต้าคุณกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราตัวละครกูหาย เดี๋ยวให้ตัวละครกูมาก่อน ใช่แล้ว มันคง มันคงเป็นเป็นเป็นไปไม่ได้ที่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 พวกนายจะไม่ช่วยพวกเรานั่นเนี่ย เอาล่ะกลับไปทำงานกันดีกว่า พวกเราเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่มากสำหรับคริสต์มาส อยากตายเลย ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือนะ เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนบนบนโลกนี้ก็จะมีความสุข ก็แล้วก็จะมีวันที่สวยงาม ใช่แล้ว ขอบคุณมากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะพานายกลับบ้านนะ เดี๋ยวมนุษย์เนี่ยต้องต้องเป็นห่วงแล้วแน่ๆเลย ยังมีเรื่องต่อเหรอ โอ้ ได้ทั้งสองตัวคุณผู้ชม โอเค hard mode นะ เราสวายครับผมนะ พรโชคิง หวังว่าเราคงจะ Merry Christmas ฉันเป็นห่วงมากเลยนะเนี่ย แต่ยังโชคดีนะที่ที่ที่ฉันเจอพวกเธอก่อนก่อนที่จะเกิดคริสต์มาส พวกเราได้ของขวัญมาเยอะมากเลย ซานต้าต้อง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  ต้องต้องชอบพวกนายมากแน่ๆ ใช่แล้วเพราะผมเนี่ยไปปกป้องเพราะผมนั้นไปช่วย คริสต์มาสมาเว้ยเป็นไงผมเก่งป่ะอ่าแล้วทุกคนออกกันไปหมดเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเนี่ยคุณผู้ชมขอเก็บกระดูกตรงนี้ก่อนนะ รู้สึกว่า Christmas Ending นี่เป็นฉากจบที่เราน่าจะฟาร์มกระดูกได้ เอ่อ น่าจะเป็นน่าจะเป็นจุดที่ฟาร์มกระดูกได้ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม ว่าคือมันมีกระดูกให้เราเก็บเยอะนะ แล้วก็ เอ่อ เวลาจุดที่เราที่เราที่เราต้องไฟเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีเยอะมากนะผมนะ เนี่ยทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ส่วนฉากจบนี้คือเราจะไม่ได้พบกับมิสตี้แล้วก็พีเจียนนะผมนะ ก็โอเคนะผมนะ ก็เป็นฉากจบที่สั้นๆดีครับผมนะ เอาเป็นว่าผมขอเก็บกระดูกพวกนี้ก่อนจบละกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้ผมนะ ที่เหลือนะผมนะผมก็จะทำการไปฟาร์มกระดูกเรื่อยๆนะผมนะ แล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอ่อไปเก็บ ผมจะฟาร์มกระดูกให้ได้ประมาณพันสองนะ แล้วเดี๋ยวผมจะปลดล็อก skin ให้หมดเลยละกันนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ล็อบบี้กันดีกว่านะผมนะ เดี๋ยวจะไปทำการไป รีวิวพวก skin ต่างๆกันใหม่ที่ที่เราได้กันมานะผมนะ ก็คือ ก็คือถ้าถ้าเกิดว่าเราเราเราเล่นแบบ hard mode เนี่ย คือเราจะทำคือเราจะได้แบบปลดล็อก อ่า ทั้งสอง skin เลยครับผมนะ คือนั่นแหละนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ดีนะผมนะ เราจะได้ไม่ต้องเล่นหลายรอบ โอเค ไปดู skin กันหน่อยดีกว่า โหแล้วแล้วคือมันต้องเลื่อนค่อนข้างเยอะอยู่กับพอสมควรเลยนะเนี่ย นี่ครับกดคลิกไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่มันต้องกดคลิกพอพอสมควรเนี่ย ผมจะ เนี่ยมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมไอ้ตัวนี้เนี่ย คือมันยังไงมันก็ดูน่ากลัวว่ะ นี่ครับโพโล ปลดล็อกเลย ว้าว นี่ นี่โพโลนะเว้ย นี่เป็นไง นี่กูมีโพโลนะเว้ย กว่าที่เรานั้นจะได้อันนี้ ผมนั้นต้องผ่านโหมด hard mode ใน Christmas Ending มาเลยนะเว้ย กว่าผมจะได้อันนี้มา เป็นไง ไง ยอดไหมอิจฉาไหม ล้อเล่นนะคุณผู้ชม แต่สิ่งที่รู้ก็คือไอ้ตรงค่า win ตรงนี้คือมันไม่เพิ่มนะครับ คือตอนแรกผมมีค่า win ยี่สิบสี่ใช่ไหม ใช่ปะวะ เออ ไม่รู้ เออ ช่างมันแล้วกันนะ เอาไปเอาไปผมผมผมไม่แน่ใจว่ามันว่ามันเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะ เอาละเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมนะก็จบไว้ไว้เพียงนี้ก่อนละกันนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในอัปเดตหน้าเนาะสำหรับเกมนี้นะผมนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะทำการไปฟาร์ม skin มาให้ให้ครบนะครับคุณผู้ชมครับ คือนะ คือนั่นแหละคือผมแบบชอบเกมนี้มากไงก็เลยแบบ พยายามที่จะปลดล็อก skin ให้ครบนะครับคุณผู้ชมครับนะ นะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย